ครับนะฮะก็ขอสวัสดีนางแบบสาวสวยแหมหน้าตาสวยมากเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลยชื่อว่าน้อง
ไม่ค่ะ
น้องเมื่อยนะฮะนะครับน้องน้องเมื่อยเมื่อยจริงๆครับแต่ว่าโทษทีหัวใจไม่ว่างนะฮะมีแฟนแล้วนะครับวันนี้เธอก็มาเจาะแบบดุเดือดเหมือนกันอีกคนหนึ่งครับพร้อมกับ
ค่ะ
หนุ่มรูปหล่อกระดอไม่มีนะฮะ No Big Dick Heart คนนั้นนะฮะเจาะไปแล้วก็คือเป็นแฟนของกันเองนะฮะ
ใช่
อยู่กันมากี่ปีแล้ว อ๋อไม่บอกกันละกันนะฮะอยู่กันไปเรื่อยๆนะครับโอเคขอบคุณมากทั้งสองคนมาจากจรัญ
ค่ะ
บ้านจริงๆอยู่เขตไหน
เอ่อบ้านหนูอยู่ดินแดงค่ะ
ดินแดงใช่ไหมฮะโอเคหน้าตาสะสวยครับพร้อมแล้วฮะที่จะเจาะนะครับหนึ่งจุดคือตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม ใส่ห่วงเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคาดนะฮะ คาดอาจเป็นแบบตัวโค้งครึ่งแล้วก็เป็นห่วงข้างล่างนะครับ พร้อมแล้วนะ
อ่าค่ะ
โอเคครับนะฮะ น้องเมื่อย
ไม่ค่ะ
น้องเมื่อยนะฮะโอเคครับพร้อมแล้วครับนะเอ้าละท่านผู้ชมมาดูกันดีกว่านะครับมาโอเคครับ
มุมไหน
มุมนั่นแหละครับนะ
นั่งได้ไหม
ไม่ต้องนั่ง
นี่มันแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันแตกครับนะ
อ่ะ
ไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวยืนก็ได้แป๊บเดียว
ครับหันหน้าตรงนี้ครับโอเค พร้อมแล้วครับนะ โอเคครับอ่ะมาดูกันครับนะจุดนี้ เธอเลือกแล้วก็เธออยากได้แบบนี้บอกพี่แจ็คแล้วว่าพี่หนูขอแบบนี้นะคะนะครับก็ได้ครับนะตามที่เธออยากได้ครับ
ปกติตรงนี้มีคนมาเจาะบ่อยไหมคะ
ใช่ครับนะฮะไม่ใช่เราคนแรกครับน่าจะเป็นคนที่ร้านนั่นแหละ
อื ม อืม
ครับ
อืม
อ่านั่งสบายๆครับถ้านั่งไขว่ห้างแล้วมันจะไม่สบายไม่ใช่เขาเขาเขาถ้านั่งไขว่ห้างทีมันเราแทงแล้วอาจจะหงายหลังได้
อ๋อค่ะโอเคอะ อ๋อเขาเขา
เพราะว่าแรงมันเยอะนะแต่ว่าเจ็บน้อยนะครับจำไว้ อ่ะนะฮะดูความสวยงามไปนะกัดกรามเลยสู้กัดกรามสู้ โอเค
ไหนไม่กลัวเอ๊ะ
ไม่กลัวไม่กลัวนะครับสบายสบายชิวๆครับพี่แจ็คครับ มาดูครับนะฮะสุดยอดมือหนึ่งของโลก Jack Dawson นะฮะเจาะแล้วครับ น้อง เมื่อยนะฮะครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะครับกับการเจาะเพราะว่าเจาะมาหลายล้านปีละ เรียนจบอะไรมาเมื่อย
อ๋อสถาปัตย์ปีสุดท้ายค่ะ
สถาอ๋อที่ต้องเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับพอล้างนิดหนึ่งนะอาจจะตึงๆเวลาล้างจิ้ว ครับโอเคเรียบร้อย อ๋อลืมบอกไปว่านะฮะ คนที่ถ่ายวิดีโอครับกลัวเลือดมาก ที่ถ่าย
ก็ถ้าสั่นๆก็ขอโทษด้วยนะ เธอเจ็บไหม
อุ้ยนิดเดียว
อุ้ยเลือด
อย่าครับอย่าอย่าร้องอย่างนั้นครับอย่าร้องอย่างนั้นอย่าทำให้พี่เสียวไปด้วยนะครับนะ ต้องมั่นใจครับนะ มั่นใจว่าเลือดมันจิ๊บจิ๊บนะครับ
โอ้ย
เอ่อกลัวเลือดไหมเราอ่ะ
อ๋อไม่นะคะ
เราไม่กลัวนะนะครับพี่จะให้ดูครับถ้าไม่กลัวนะครับ
ค่ะ
ครับโอเค เพราะว่ามันจะมีเลือดอยู่นิดนึงนะครับ อ่ะนะครับให้ดูครับ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเลือด <laughs>
โอเคไหม นะครับหนึ่งจุดผ่านไปครับเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
เมื่อยเจ็บไหม
อ๋อ นิดนึงค่ะ
หน้าเห็นไหมฮะนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคโอเคอันนี้ถูกใจนะ
อ่าได้ค่ะ
โอเคถูกใจครับเดี๋ยวพี่ปิดไว้ก่อนนะฮะมาดูฝั่งนี้ของเธอแล้วกันนะครับ โอเคต่อนะครับ ส่วนนะฮะน้องไมค์ตอนนี้เรียนอะไรมา
เรียนดุริยางค์ค่ะ
ดุริยางค์เหรอ เธอเป่าหรือตีกลองเนี่ย
อ่าเล่นกีตาร์
กีตาร์ด้วยโอเคครับไปกีตาร์ โอเคหันมาทางนี้นะครับนะครับขออนุญาตเปลี่ยนถุงมือกันนะครับ
อืมเนี่ยสะอาดด้วยนะเปลี่ยนถุงมือ
ครับนะฮะไม่ได้นะมีเอาขาลงครับ
ค่ะ
นะครับนั่งสบายๆครับ ถุงมือโดนเลือดไม่ได้ คนหนึ่งน่าจะเปลี่ยนประมาณทักสิบถุงนะฮะ
อืมถุงมือเหรอคะ
ถุงยางเอ้ยถุงมือครับถุงมือื
อุ้ยอ
ถุงมือถุงมือครับถุงมือ
ม
เข็มก็ต้อง เสริมเรื่อยๆนะครับ เจาะสิบจุดก็คือสิบเข็มนะฮะไม่ใช่เข็มเดียว
อืมเนี่ยถ้าพ่อถ้าแม่มาได้ยินจะได้รู้สะอาดนะ
ใช่ครับ
ฉันไม่ได้แบบเพื่อนเจาะให้อะไรอย่างงี้
<laughs> อ่ะอีกจุดหนึ่งครับสำหรับสาวน้อยคนนี้นะฮะ มาดูกัน เอาขาออกครับเอาขาออกจากกันโอเคครับขอบคุณมาก เขาหูเล็กนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นไม่เล็กนะฮะแค่หูเล็กอย่างเดียว ตัวสูงมากสูงเท่าไหร่
เออร้อยหกสามค่ะ
หกสิบสามนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าสูงนะหกสิบสามเพราะว่า เป็นหุ่นแบบนางแบบได้เลย จุดนะครับที่เธอเลือกนะฮะสวยงาม เธอจะบอกว่าถูกใจมากนะ เอาไว้ไม่ทะลุเหรอ ที่เล่น หาไม่เฉย อ้าว เจ็บไหม
อืมไม่นะคะ
ไม่เจ็บนะครับ
อันเมื่อกี้เหนียวมากกว่า
โอเค นี่เดี๋ยวพี่ดูมัน มัน มันไม่ออกมาตามเข็มเฉยๆหรอก พยายามเอาออกมาให้ นะฮะคน คนถือวิดีโออย่าเป็นลมนะ
ใช่ค่ะ
โอเคออกมาแล้วครับนะ โอ้นะฮะเธอเนี่ยกับเลือดไม่ได้เลยครับนะ โอเคครับอ่ะยกกระจกดูได้เลยครับนะ แต่คนถูกเจาะไม่กลัวเลือดนะครับเพราะว่าเก่งนะโอเค โอเคนะ
อ๋อค่ะ
โอเคครับเห็นไหมต่างจากเดิมไหมฮะมันจะกระชับและสวยงามมากนะครับ
อื
อ่ะหันหันมาทางนี้ครับโอเคพอละ
ม
ต่อเลยครับนะ
มีเหรอคะ
อืม
มีอีกจุดหนึ่งครับนะ
ไหน
อีกจุดหนึ่ง
มือสั่นหมดแล้ว
คนถ่ายมือสั่นแล้วครับ โอ้นะครับนะเอาขาออกจากกันขออนุญาตเอาขาออกจากกันครับ เพราะว่า นั่งอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้าจะแทงไม่เหมือนกันนะเพราะมันต้องถนัดช่างก็ด้วย
อืม
เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่น้องเขาเลือกนะครับ โอ้ ขออนุญาต โอเคครับสวยนะครับโอเค
มันสวย
สวยครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเลือดจริงๆอันนี้ที่ติดก่อน
อืม
เดี๋ยวพี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง สวัสดีครับ อ่าโทรโทรโทรเข้าเบอร์นี้ให้หน่อยครับศูนย์เก้าห้า
เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ติดอ่าสี่แปดหนึ่ง
แน่ใจนะ
อ่า อ่าสี่แปดหนึ่ง
กลับบ้านไป
ศูนย์เก้าเก้าห้าครับนะคุยถามเส้นทางดูนะนะครับอ่า
แม่ถาม บอกว่าไง
โอ้ยคงไม่สังเกตหรอก
ครับ
อื
ครับครับโอเคนะที่ติดงานนะ
ม นี่เด็กทุกคนดูไว้นะคะ
โอเคครับ โอเคเรียบร้อยสรุปแล้วไม่ได้เจ็บมากมาย
ค่ะ
เยี่ยมจริงๆเห็นไหมนะสุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวเรือใส่หัวอย่างเดียวครับสักครู่
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
แล้วแต่คนอีกแล้ว
แล้วแต่ค
โอ
น้
เธอก็ไม่เจ็บ
ไม่ ไม่เจ็บ
เออเธอก็ชิวๆอ่ะนะครับนะ
ชิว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 
อืมนะฮะอย่าให้คนที่ถ่ายวิดีโอเห็นเลือด
โอ้ยสูง
โอเค
เลือดเลือด
นะ ยายาไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเธอไม่มี
ไม่มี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 นะฮะ
ไม่มีไม่มี
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ ดูกระจกก่อนนะนะก่อนที่เราจะปิดหูไว้อีกครั้งหนึ่งฮะมันอยู่คนละส่วนกันแล้วก็สวยมากอ่ะยกกระจกขึ้นแนวครับแนวมากนะฮะขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้หยดนะครับ จะตรงนี้นะครับ โอเค โอเค สวยไหมสวยนะครับนะ
อืมค่ะ
เห็นไหมเป็นแนวสวยครับเดี๋ยวพี่ขอปิดการถ่ายทำก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งดอกนะฮะหันหน้าทางโน้นครับนะโอเคเจ็บมากไหมเมื่อย
ไม่ไม่ไม่ค่อยนะคะ
ไม่ค่อยเจ็บเนาะสบายสบายเนาะโอเคฮะยิ้มหวานๆครับนะบ๊ายบาย
ค่ะ
โอเคอ่ะตอบเลยครับเดี๋ยวพี่จะล้างหูให้สลับ